สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะพา มาดูนะครับเมนูต่างๆนะครับผมและอะไร ต้องของตอนเช้าของวันนี้ครับเนาะ ไปกันเลยครับผมอ่า
ว้ายแบบอาหารเสริมรวมมิตรที่ยามีเพิ่มว้าวมันสุขภาพแข็งแรง
อันนี้ก็จะต้มนะฮะต้มน้ำนะเอฟซี
น้ำกินอาหารเสริม
กินอาหารเสริมนะครับ
ยาเข้า
อ่านะครับอันนี้ก็หมก หมกหมูนะครับไว้อุ่นนะ เอฟ ซี อ่า นี่นะเนาะ ไปแล้วนะฮะ อ่านะครับ ก็จะไปทำงานกันนะฮะเนาะไปส่งมา เอฟ ซี อันนี้ก็มาพริกเผา อ่าเอ๊ะกินเพื่อนนี่
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือนะอ่า นี่นะครับ อืม มันก็จะ ทำกับข้าวตอนเช้านะ เอฟ ซี เนาะ อากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหนึ่งอากาศเย็นๆนะ เอฟ ซี อ่านะครับผม ของตอนเช้าของวันนี้นะครับ
สองโมงครึ่งสามสิบแปด
อืม อ่าฮะ มันรู้รถไฟเนาะโอเค เดือดแล้วนะฮะเนาะเดือดแล้ว
โอ้ยไม่ต้อง
พลิกเร็วพลิกเร็วนะฮะพลิก
น้ำเดือดแล้วคุณแม่
เดือดแล้ว อ่าฮะ เดือดแล้วนะฮะน้ำเดือดแล้ว น้ำร้อนแล้ว
อ้าวน้ำลายเอามาพี่
ยกยกไปนะฮะ
อ้าว
อ่านะครับก็จะ
นี่ ไป
ยกไปแล้วนะฮะ อืมฮะ อืม
แล้วไปปากกันเลย มาปิ้งไม่ทันแรงเชอรี่งามเนี่ย
อาจจะทำเมนูต่อไปนะ เอฟ ซี อืมฮะ
เอามาจกน้ำมันแล้วบ่
อันนี้ อันนี้หมกหนูนะเอฟซี
ไปแล้วบ่
นะฮะก็อุ่นๆนะครับเพื่อที่จะได้หอมๆนะ เอฟ ซี หมกแบบธรรมชาตินะ เอฟ ซี เนาะ อ่า นะครับผม อันนั้นก็จะไปเผาซุปมะเขือนะฮะนะจะทำซุปมะเขือ ก็คือมีต้มเลย
นะ
ก็ยังมีต้มเอา
อ้าวต้มมาเร็วต้มมากับมีแซ่บนะต้องเผาต้องเหมือนนะมันจังหอมดี
อ๋อ อ๋อต้องเผาเนี่ยถึงจะได้หอมนะ
อืมต้มมาไม่ไม่อร่อย
อ่า
ไม่หอม
อืม อ่าครับใช่ก็ต้องเผาเอาถึงจะอร่อยนะฮะ
มาเพิ่นเช้า
อ่านี่นะครับ
มาเพิ่นแต่เช้าแท้
อืมไข่มาเนาะ
ถ้าเขาไปอยู่เฮิร์นทำว่าเอาเอ็นเลยเอาหม้อมาขาย หม้อ เออหม้อของหาง
ก็ของหา
ถ้าเขาไปเบิ่งอยู่เฮิร์นถ้าพละ
ไปแล้วนะฮะ
เอาหม้อมาขายให้พ่อใหญ่พัด
นี่นะฮะ
หม้อรถปิกอัพหางเท่านั้นนะ
นี่ครับบรรยากาศบ้านหนองทุ่มนะฮะเนาะ เช้านี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับที่จะไปทำซุปมะเขือนะฮะ รอตรงนี้นะครับเนาะ หมกหนูนะฮะ เอฟ ซี เราต้องพลิกด้วย พลิกไข่มันจะไหม้นะฮะ พลิกด้านนะครับมันจะไหม้นะครับ อ่านะฮะ นี่ครับผม ก็อยู่เพราะว่าวันนี้นะครับเราก็ต้องก่อไฟนะครับเพื่อที่จะผิงไฟนะฮะเนาะ อ่าอากาศมันหนาวนะครับความหนาวมาเยือนเราต้องผิงไฟหาอะไรผิงนะฮะ เอฟ ซี อ่าผม นี่ทุกคนเงียบๆนะฮะเงียบกันหมดเลยนะฮะเนาะ ไม่มีใครอยู่เพราะว่าเขา ทำงานฮะออกไปทำงานกันนะครับ อ่าฮะก็ ไปไร่ไปสวนนะครับเนาะ อ่าบางคนก็ไปขุดมันนะครับ บางคนก็ไปขุดเสานะฮะ หลายๆคนนะครับเนาะ ว่าง อ่านุ่งหวางนะครับเนาะก็อยู่นู่นนะฮะ มานี่นะครับเนาะ อ่า ฮะ อ่านะครับเนาะก็ ลูกมีเต้ากันหมดนะฮะเนาะ อืมครับ ก็อยู่นะครับอยู่รอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า อ่าหมกหนูไว้นะครับผมหมกหมกหนูไว้นะฮะเนาะ อ่านี่นะครับ เงียบกันหมดเลยนะครับน้องก็ตั้งแต่ หัวบ้านนะฮะ ตั้งแต่ต้นบ้านแล้วก็ท้ายบ้านแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะฮะเพราะว่าเขาไปทำงานกันหมดนะครับผมเนาะ ตื่นแต่เช้าออกทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับ อ่านะฮะ อ่า ก็จะไปดู พา เอฟ ซี เดินดูนะครับว่า มีใครอยู่จริงหรือเปล่านะครับส่วนมากไม่มีใครนะ เอฟ ซี อ่านะฮะ โอ้ ดูฮะ เอฟ ซี อยากกินมะม่วงไหมฮะ ช่วงนี้มะม่วงมันออกลูกแล้วนะฮะเนาะอ่าลูกเริ่มจะโตแล้วอืม นี่นะฮะ นี่นะครับเนาะก็มาทานกันได้นะครับเอาไปทานกันได้แล้วนะฮะ อร่อยอร่อยนะครับนับวันก็เริ่มจะลูกโตลูกใหญ่แล้วนะฮะ นี่มะม่วงนะครับ บางพื้นที่ก็ไม่มีนะอ่าบางพื้นที่ก็ยังไม่เกิดนะฮะ อ่านะครับมะม่วงนะครับ สดๆนะครับเนาะจากต้นเลยนะฮะ อ่า นี่นะฮะไก่จะเสียงร้องนิดนึงเสียงไก่ร้องนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับ นี่นะครับมะม่วงนะฮะ อร่อยอร่อยอร่อยนะฮะเปรี้ยวๆนะฮะ อ่านี่นะฮะ อ่านี่ครับมะม่วงนะครับ มีฟักทองด้วย เอฟ ซี ฟักทอง ฟักทองหลายๆลูกนะฮะ นี่นะครับฟักทอง ฟักทองนะครับ ทำของหวานอะไรต่างๆเขาลงอูบได้นะฮะเนาะ อ่านะครับมีอะไรอีกนะฮะ นะครับเนาะเราก็จะ กลับไปดูนะฮะว่า อ่าป้าเขาปิ้งอะไรอีกนะฮะนะ หมกหนูด้วยนะครับเนาะ มาสุกหรือยัง อ่า นะครับ อุ่นอะไรอ๋อ อันนี้ปิ้งหนูเหรอ
ปิ้งหนูเนี่ย
อ่า นี่นะครับอันนี้คือปิ้งหนูนะ เอฟ ซี อืมนะครับ
ปิ้งหนูนี่เห็นไหม
ปิ้งหนูเลยนะฮะ
ปิ้งทั้งไส้ทั้งพุง
อืมปิ้งทั้งไส้ทั้งพุงมันนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้หนูเผือ
อะไร
หนูเผือหนูท้องขาว
หนูท้องขาวนี่
นี่หนูท้องขาวนะเอฟซี
ไม่ใช่หนูผู้หนูท้องขาวนี่
อ่า นี่นะครับ อ่านะครับ
ขาวเล็กอื
อ่าโอเคฮะเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ม
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเนาะ อ่าแมงทับพลู ชาแนลนะครับแล้วก็ อ่าดูว่าวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเนาะมี เมนูอาหารมีอะไรบ้างหมกหนูนะครับปิ้งหนูแล้วก็ปิ้งปลานะฮะ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับมีมะม่วงด้วยนะครับพา เอฟ ซี มาดูมะม่วงที่ ให้ดูนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม